คันนี้ อีกหนึ่งคัน 48เอ้ยใช่ไหม อันนี้ปีรู้สึกจะปี 2010 48 ปี 2010 10 หรือ 11 นี่แหละงานที่ทำที่เอามายกขี่มา และดับ ก็คือมาเช็คระบบไฟรถ เช็คระบบไฟชาร์จ ว่า ทำไมแบตมันถึงหมด เพราะว่าเขาไปเปลี่ยนแฮนด์ ก่อนเปลี่ยนแฮนด์รถไม่เป็นไรเลยพอเปลี่ยนแฮนด์มาปุ๊บ รถแบตหมด คราวนี้เรามาเช็คกันก่อน ว่า แบตหมดหมดเพราะอะไรเพราะอะไรถึงหมด มันต้องมี สาเหตุ มีต้นมีปลายมีเหตุและผล ไปเราไปเช็คกันเรามาเช็คไฟจากมัดข้าวต้มก่อน ไฟจากมัดไฟมันเป็นไฟ โวลต์กระแสสลับ มันเป็นกระแสสลับ ไม่ใช่กระแสตรง เหมือน ไฟรถปกติ มันเป็นไฟกระแสสลับวัดขั้วไหนก็ได้ สตาร์ทรถเดินเบาอย่างน้อยต้องมี20 โวลต์ เวลาเบิ้ลก็จะไป30 40 50 60 70 80 100อะไรก็ว่าไปเรื่องของมันว่าเดี๋ยวแผ่นชาร์จ มัน ทำหน้าที่คุมไฟให้เรา ปรับไปที่200 AC นี่สตาร์ทแล้วรอบเดินเบามันจะไป20กว่า พอเราเบิ้ลคันเร่งมันก็จะ20 30 40อะไรก็ว่าไปทะลุไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่นี้ไม่เบิ้ลเยอะรู้แล้วว่ามัดไฟ จ่ายไฟมา เดี๋ยวมาเช็ค แผ่นชาร์จกัน คราวนี้เดี๋ยวมาเช็ค ไฟออกจากแผ่นชาร์จ อันนี้แบตมันอ่อนอยู่ ไฟออกจากแผ่นชาร์จมันจะเป็นกระแสตรงปกติ ไม่มา อันนี้เราเสียบปลั๊กแผ่นชาร์จกลับที่เดิมแล้วมาเช็คที่แบตดู หลังจากเช็คแผ่นชาร์จเรียบร้อย ชาร์จไฟเบิ้ลรอบสูงแล้วอยู่แค่12กว่า เท่ากับว่า ไฟมันไม่ชาร์จ เพราะเช็คค่าจากแผ่นชาร์จแล้วไฟมันไม่ออก เท่าไหร่ ซึ่งแบตลูกนี้ก็เพิ่งชาร์จเมื่อคืนเต็มก็หมดแล้ว เอาเป็นว่า เบื้องต้น แผ่นชาร์จ น่าจะเรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวเราบอกเจ้าของแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามา test โอเคครับแผ่นชาร์จ คันนี้แผ่นชาร์จดี ว่าดูค่าไฟว่ารถแผ่นชาร์จดีเป็นยังไง วิธีเช็ค ก็คือ รถปกติถอดปลั๊ก ปลั๊กฝั่งนี้ปลั๊ก มัดข้าวต้มมัดไฟเข้าแผ่นชาร์จแล้วปลั๊กออกแผ่นชาร์จ มาดู อันนี้ขั้วลบ ใช่ไหม สี เข้าขั้วบวก ขั้วลบ เลขมันจะวิ่ง แต่พอเราหนีบขั้วลบปุ๊บ โวลต์มันจะขึ้น เห็นไหม โวลต์มันจะขึ้นแล้วก็จะลดลงเพราะไฟที่มันค้างอยู่ อันนี้คือแผ่นชาร์จใช้ได้ เราลองสตาร์ท ตอนนี้เราเช็คไฟจากรถแบตรถดีๆ อันนี้เช็คจากแบต เรามาเช็คไฟชาร์จคันนี้กัน คันเจ้าปัญหา อันนี้รอบเดินเบา เดี๋ยวพอเราเบิ้ลมันต้องกระดิกไป13โอเค เรียบร้อย รู้เรื่อง